สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะพ้อกันตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะ อ่ะพ้อกันตอนเช้าๆตั้งกล้องเสลี่ยงเลยเด้อค่ะมื้อนี้ ตั้งอีกมุมนึงพันนาเป็นเหลืองๆเอ้ยก็เลยตั้งแบบนี้เลยค่ะ เพราะไฟเฮือนเอ้ยมันเป็นไฟออกสีเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ มันเป็นไฟเล็ดแต่ว่ามันสิออกโทนสีอันย้อนยุค <laughs> มาบัดเสลี่ยงบัดนี้เพิ่นแสงสะท้อนเพิ่นความรู้สึกของเอ้ยเพราะว่ามันเฮอสีอ่อนๆแด่สิค่ะ มาค่ะ อันไฟอันสีเหลืองสีอ่อนสีแต่ก็บ่บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะพ้อกันคู่มื้อแม่นบ่แล้วก็พามาเอ็ดเตอกับไอ้ Tutaphafan พามานี่ค่ะ พามากินกาแฟค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ ฟังเสียงเปิดหม้อกาแฟก่อนแล้วก็ลิ้นเลยเนาะจ้ะเนาะโอ้ยหอมขนาดค่ะ หอมหอมมาเด้อ มาเอิ้นภาหูบกาแฟค่ะโอ้ยหอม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 ค่ะมีแฮงมีแฮงได้จ้าฮ่ามาค่ะวันนี้ก็ค่อยๆจิบกาแฟไปเนาะค่ะเนาะจิบกาแฟเบิ่งหาคิดเบิ่งดูมันน่ะมีเรื่องแต่เข้ามานำหัวสมองเอ้ยเนี่ยได้ได้คุยได้เว้าให้ฟังเนาะเอ้าดูดีๆเพิ่นมาอันนี้เด้อค่ะวันนี้ค่ะ คันจมูกเนาะมันหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะผิวแห้งว่างั้นเถอะปะ เอ้ยก็ทาครีมดีเด้อค่ะทาอันแต่ว่าบางครั้งเนาะค่ะเนาะเราเอาอัน เช็ดอันน้ำมูกน้ำแต่มันผิวมันแห้งสินั่นก็ ระวังนะคะเนาะ ก็เว้าไปเต็กเนาะเอ้ยเนาะอันนี้ก็เรื่องจริงเด้อค่ะที่เว้านี่ ก็คือมันหน้าหนาวอากาศแห้งๆเนาะค่ะเนาะอยู่นำเฮือน นำเนือเฮือนนี่พวกเราเปิด เครื่องทำความอุ่นหมดมื้อเนาะค่ะเนาะหมดมื้อจนกระทั่งอัน ทั้งมื้อกลางวันกลางคืนเนาะค่ะตอนกลางเว็นกลางคืนเปิดหมดมื้อบ่ได้ปิดว่างั้นเถอะไป กลางคืนก็ อันผ่อนพันหลงค่ะบ่ได้เยอะ แต่ว่ากลาง กลางวันโทษด้วยจ้ะกลางวันนี่ก็อยู่นำเฮือนเออนี่ปกติก็ อุณหภูมิก็สิบเก้าองศาครึ่งฮอดยี่สิบนะคะยี่สิบ ยี่สิบครึ่งยี่สิบองศาครึ่ง ถ้าสูงไปกว่านั้นพัน อันเป็นอัน ร้อนเกินค่ะบ่แม่นว่าร้อนเกินมันคือว่า คือมันมันแห้งมันบ่คักมันอยู่นำเฮือนมันสิเป็นอัน อากาศแห้งๆเนาะค่ะเนาะมันถ้าว่าเราเปิดสูงเกินไป ก็ส่วนมากสิเฮือนเอยนี่ก็ สิบเก้าองศาครึ่งฮอดยี่สิบองศาครึ่งอยู่นำอุณหภูมิอยู่นำเนือเฮือนค่ะ แต่ว่าทางนอกนี่เป็นอากาศเย็นนะคะ เห็นเห็นอย่างนี้หั่น สามสี่ องศานี่ค่ะข้างนอก ดีมื้อนี้หั่นอันลมบ่ค่อยมีปานใดถ้าว่ามื้อเหลือมีลมนี่แฮ่งหนาวค่ะ ติดลบเนาะค่ะเอาอันช่วงเวลานี้ไปฮอดอาทิตย์นี้เพิ่นสิเห็นกรมอุตุเพิ่นบอกว่าสิมีการติดลบ ติดศูนย์ลงประมาณศูนย์องศาก็มีบางมื้อบางคืนนะคะ ก็บ่แน่เพราะว่าเดือนที่หนาวฮอดนี่มันเป็นอัน ส่วนมากเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากถ้าเผื่ออัน อุณหภูมิลดก็ก็มีการยินสะเก็ดน้ำแข็งเนี่ยค่ะเดือนที่เดือนกุมภาพันธ์นี่ อันวันเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเนาะค่ะเนาะ สิบสี่กุมภากับวันวาเลนไทน์แม่นบ่ ส่วนมากทางเฮือนเอ้ยถ้าว่าอุณหภูมิมันลดเนาะค่ะเนาะอุณหภูมิมันลดลงเยอะ ติดลบหลายๆอันมื้อเป็นอาทิตย์ก็ น้ำก็สิเป็นน้ำแข็งค่ะเพราะว่าอุณหภูมิมันเย็นอยู่แล้ว ถ้าเป็นน้ำแข็งก็ถ้าว่า ประชาชนอันเอาสเก็ตไปยินแล้วบ่ อันมันรับน้ำหนักได้เนาะค่ะเนาะความแข็งของแม่น้ำมันอันนั้นเพิ่นก็คืออนุญาตให้เล่นแต่ว่าถ้ามันรับน้ำหนักบ่ได้เพิ่นก็บ่ให้ยินเด้อค่ะเพิ่นก็ ห้ามลงน้ำเนาะค่ะเนาะถ้าลงก็เกิดอุบัติเหตุก็ บ่มีเพื่อช่วยใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่น้ำมันกว้างว่างั้นเถอะปะ เพียอันหน่วยช่วยอันชีพน่ะมาก็ คนที่โดนอุบัติเหตุก็ ไปแล้วว่าสินั่นปะ ก็เลยเป็นอากาศที่ว่าแปลกๆแต่ว่าบ่มีแดดค่ะแดดบ่มีเด้อมื้อนี้หั่นมื้อวานนี้ก็แดดบ่มีถ้าว่ามันออกก็ถือว่าโชคดีค่ะอันครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีถึงอันครึ่งชั่วโมงนี้กำลังเทื่อแดดออกนิดนึงก็ได้เออความรู้สึกว่ามันสดชื่นค่ะก็เอ้ยก็ออกไปนั่งตากแดดก็มีนะคะใส่เสื้อหนาๆเลยก็ไปนั่งตากแดดให้มันนั้นมันเฮ้อมันความรู้สึกเนาะค่ะเนาะความรู้สึกว่ามันมีแดดมีแสงสว่างว่างั้นเด้อปะปกติแล้วมันจะเป็นอากาศมืดๆครึ้มๆค่ะช่วงนี้มื้อนี้ก็เป็นสีเทาๆมืดๆนะคะอากาศเป็นอากาศโรแมนติกอากาศเป็นสีเทาแต่ว่าอันมันก็คืออีกบรรยากาศนึงค่ะที่เอ้ยใส่ให้ฟังคืออีกคืออีกความรู้สึกนึงว่างั้นเด้อปะมื้อนี้ว่าอันกินกาแฟแล้วว่าน่ะออกไปอันส่งหนังสือพิมพ์ค่ะโอ้หนังสือพิมพ์เอ้ยก็ใส่อันกระเป๋าเอ้ยไว้แล้วยานลืมมื้อเช้านี้เพราะว่าไปมื้อเช้านี้เอเตอร์ค่ะไปส่งหลานน้อยเนาะค่ะเนาะส่งหลานน้อยไปโรงเรียนไปส่งหลานน้อยไปย่างไปดอกค่ะเพราะว่าโรงเรียนมันก็บ่ไกลไปเลยแม่กับพ่อเพิ่นไปทำงานไปส่งหลานน้อยไปโรงเรียนแล้วก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ถามว่ายายยายยายอันมื้อนี้ยายนี่เอ็ดตะเหลอเพิ่นว่าหั่นยายนะยายจะทำอะไรไหมวันนี้เพิ่นก็ถามลางเทื่อเพิ่นก็ถามเป็นภาษาไทยค่ะลางเทื่อเพิ่นก็ถามเป็นภาษาอันท้องถิ่นทางเมืองเอ้ยอยู่นี้แล้วแต่เนาะค่ะเนาะก็ก็ดีค่ะเพิ่นก็ตอบได้อันทั้งอันทั้งสามภาษาว่าหั่นเอาไปภาษาอันท้องถิ่นบ้านเอ้ยคือกันเนาะค่ะเนาะภาษาญ้อก็เว้าได้เด้อค่ะอันไปก็เลอเนี่ยมันก็ตอบมาอย่างเป็นอันเฮาถามภาษาญ้อมันก็ตอบภาษาญ้อเด้อค่ะ <laughs> อันนี้เอ้ยแฮ่งเว้าให้ฟังม่วนๆเนาะค่ะเนาะอันต่างได้อันคุยกาแฟแล้วก็กินอันคุยกันแล้วก็ดื่มกินกาแฟให้มันหมดถ้วยถ้าถามเป็นภาษาไทยเพิ่นก็ตอบเป็นภาษาไทยค่ะถามเป็นภาษาอันบ้านเอ้ยเพิ่นก็ตอบเป็นภาษาบ้านเอ้ยถามเป็นภาษาอังกฤษเพิ่นก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษค่ะเอ้ยก็คืออันก็มันเป็นอันมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะเนาะเรียนหลายๆภาษามันก็เป็นสิ่งที่ดีว่างั้นเถอะว่าก็เด็กน้อยก็เพิ่นเข้าใจเฮาก็ดีใจนำว่างั้นเถอะว่าก็คิดอยากหัวก็เลยพากันร้องเพลงไปค่ะเมื่อวานมื้อมื้อมื้อเช้านี่ร้องเพลงไปเพิ่นก็เพลงประจำเอ้ยน่ะค่ะเพลงอะไรม้าวิ่งกลับๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม <laughs> ถ้าไปส่งเพิ่นสิร้องแต่สองเพลงนี่ค่ะถ้าข้ามถนนไปแล้วก็จับมือกันแล้วก็ทำเป็นไม้ย่องน่ะค่ะก็ <laughs> สนุกมันก็หัวเราะก็เอ้ยก็คิดเอ้ยก็คิดอยากหัวค่ะเพราะว่าย่างไปแป๊บเดียวก็ฮอดโรงเรียนเนาะค่ะพอฮอดโรงเรียนเราก็บ่ได้เล่นว่างั้นน่ะปะพอดีมันขึ้นห้องไปมันก็เลยโบกมือเอ้ยก็เลยย่างกลับมา กลับมาเอ้ยก็เลยมาต้มกาแฟเนี่ยบ่ค่ะมาต้มกาแฟแล้วก็เอ็ดตีอีกค่ะมาต้มกาแฟ วันนี้หันมาอันเบิ่งแม่ค่ะคนเฮาเนาะค่ะเนาะมาต้มกาแฟ วันนี้ก็มาใส่อัน ใส่เสื้อเนาะค่ะเนาะใส่เสื้อใส่เสื้อเลยก็บ่ดีเด้อค่ะเอ้ยก็มื้อนี้สร้างเป็น อันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยมาได้ตัวนี้ค่ะ <laughs> ทั้งที่คันใส่อยู่แล้วเด้อค่ะเสื้อก็ได้ วันนี้เรามานำนำมาถ่ายกินกาแฟเนาะค่ะเนาะมันเป็นสีอันมืดๆตัวนั้นมันยังบ่เปิดไฟ นำมากินกาแฟแล้วเสื้อมันเป็นอัน มันมันมันก็สีคักอยู่เนาะมันแล้วเป็น มันบ่คักเนาะค่ะนะความรู้สึกเอ้ยมันสีอัน ไฟก็เหลืองมันนี่มันเริ่มมาเป็นตัวก็เหลืองๆเอ้ยก็เลยไปอันเปลี่ยนมาเสื้อตัวนี้ค่ะ เอ้ยแล้วขึ้นอยากหัว เอ้ยเอ้ยแฮ่งใส่ให้ฟังเนาะค่ะอันเพื่อนๆก็เป็นอยู่บ่ค่ะบ่แม่นว่าเฮอตัวเองสวยงามเด้อค่ะบ่แม่นเพราะว่าคนมันก็เอ้ยตุ๊กตาเป็นแบบใดก็เอ้ยตุ๊กตาก็เป็นแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ หน้าตาคนเฮานี่มันไปอัน แต่งเติงมันก็ได้แต่ว่าธรรมชาติเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาเป็นคนแบบนี้เฮาก็เป็นแบบนี้แม่นบ่นะเสื้อแต่มันก็คือกันขึ้นไปขึ้นมาแต่ว่า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วมาเอาจับอันนี้มามันอยากหนาวเนาะค่ะเอ้ยก็นำมาจับเสื้ออันนี้เสื้ออ่ะบัดนี้หนสุดท้ายแล้วเปิดตู้เข้าเปิดตู้เอ้ยแล้วว่าเสาซะเถอะใส่ตัวเลยก็เสื้อก็เลยมาใส่ตัวนี้ค่ะก็เลย มานั่งถ่ายคลิปก็เลยมาคุยขึ้นอยากหัวอยู่ด้วยค่ะ <laughs> ขึ้นอยากหัวตัวเองค่ะ เป็นนะคะบางครั้งหันบางครั้งหัน คิดว่ามันบ่แม่นว่าเฮอตัวเองงามเนาะค่ะเนาะเฮอมันก็ต้องเฮอธรรมดาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาอันนั้นแต่ว่ามันเป็นบางของบางอย่างที่ว่าเฮาใส่แล้วมันเอ้า มันมานั่งถ่ายเพิ่น บ่เข้าความรู้สึกเพิ่นมันบ่แมทกันเนาะค่ะเนาะมันบ่แมทก็ ถ้าถ่ายลงมันก็บ่แฮปปี้แม่นบ่ <laughs> เอ้ยมาคิดแบบนี้ค่ะถ้าถ่ายถ่ายลงมันก็บ่แฮปปี้เนาะค่ะเนาะคือว่าเฮาไปโดนอัน พอดีเสื้อตัวมันไปอันมันเป็นขีดๆเอ้ยเอ้ยสงสัยมันเป็นขุยๆเอ้ยเอ้ยจักเอ้ยไปถูกตะเลยมาบัดนี้เรามานั่งแป๊บลงนะถ่ายแล้วเอ้าเสื้อคือเป็นซินี้สินี่ค่ะ มันก็บ่ได้เป็นแต่ละค่ะมันก็งามงามอยู่งาม งามก็สำหรับที่เอยอันใส่มา ก็เลยไปหาเสื้อค่ะจับอันนึงเสื้ออันนึงจับอันนึงเสื้ออันนึงเนาะค่ะเนาะ เลยคิดอยากหัวตัวผู้เจ้าค่ะเป็นบางครั้งเด้อค่ะ ก็เลยนึกอ่ะ ใส่ตัวนี้ได้ก็เลยมานั่งอันถ่ายเจ้าน้อยก็เลยบอกว่าอ่ะบ่เปลี่ยนเยอะหรอกเพราะมันบ่ได้มีอันตะเหลอแม่นบ่เพราะเฮาก็มานะกินกาแฟแล้วก็มาคุยกันเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แม่นเรื่องตะเลยที่ว่ามันอ่ะเยอะแยะก็เลยมานั่งพอดีมันอากาศมันมืดๆนะมาเปิดไฟเนาะค่ะเนาะ เปิดไฟก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะเอ้ยว่าสีมันอันอันนั้นกันมันเลยบ่ฮือหน้า หน้าหรือบางสีก็คือทำให้หน้า ซีดๆเด้อค่ะเป็นเหลืองๆไปลางเทื่อ เอ้ยมาเบิ่งคลิปเอ้ยลางเทื่อหั้นเอ้าแต่ว่าเราได้ลงไปแล้วสินะคะ ลงไปแล้วพันคนมันก็เบิ่งอัน ก็บ่มีคนเบิ่งหลายดอกค่ะเอ้ย สองสามคนหลังหลังคลิปก็บ่มีซ้ำบ่แม่น <laughs> เว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะหลังคลิปก็บ่มีคนเบิ่งก็บ่เป็นเต๋อค่ะได้ลงไปแล้วก็คำว่าวันดีคืนดีเกิดคนกดเข้าไปแล้วพันเบิ่งแล้วเออ ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ได้แต่ว่าเราเป็นคลิปที่ว่า พาม่วนว่างั้นเถอะพากินเอ้ยก็ม่วนของเอ้ยค่ะได้ได้มานั่งอยู่หน้าจอก็มายกกาแฟแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็มาพากัน จิบกาแฟเนาะค่ะเนาะ ก็ได้คุยกันได้ยิ้มให้กันได้เว้าม่วนๆปันกันฟังเนาะค่ะเนาะเรื่องอันตะเลอแด่เสียนสินี้มีหมดเนาะค่ะเนาะ อันมันเป็นคลิปผ่อนคลายค่ะก็ตามสไตล์ของแต่ละคนเนาะค่ะ เอ้ยก็เอ้ยก็เข้าไปทักเพื่อนดีอยู่เด้อค่ะช่วงหลังๆเลยก็คำเอ้ยอยู่เรือนเอ้ยก็กดเข้าไปอันเบิ่งอยู่แต่ว่าเราก็เบิ่งหลายบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน เครื่องอำนวยความสะดวกเราอันมันบ่ได้เยอะมันเป็นอัน เบิ่งผู้หนึ่งก็ต้องท่าไปซี้นะคะก็ท่ากันไปก็บ่เว้ากันค่ะก็หมุนเวียนกันไปเนาะเบิ่งผู้นี้อันอาทิตย์นี้แด่เบิ่งผู้นี้อาทิตย์นั้นแด่เนาะค่ะเนาะก็หมุนไปเรื่อยๆเนาะค่ะลางเทื่อก็กดไปก็ บ่ได้เบิ่งเพิ่นเหิงแล้วซี้ค่ะก็กดเข้ามาเพิ่นเข้ามาทักก็ ขอบคุณเพิ่นหลายๆก็เอ้าอันนี้บ่ได้บ่ได้เบิ่งเพิ่นนานก็ลางเทื่อก็เป็น สามสี่ เดือนครึ่งปีก็มีเด้อค่ะลางเทื่อไปกดเบิ่งแล้วอ้าวเหิงบ่หั้นบ่ ลางเทื่อเพิ่นกดไปอีกผู้หนึ่งว่าว่าเบิ่งมื้อ สองสาม มื้อที่แล้วน่ะก็เบิ่งเขาอีกเด้อค่ะเพราะว่าได้กดแล้ว ได้กดแล้วก็เลยลางเทื่อได้เบิ่งคลิปซ้ำเก่าเฮอก็เอ้ยก็กดทิ้งไว้เพราะว่าได้ฟังเพิ่นแล้วก็เลยแต่ว่าคันน่ะไปกดแล้วไปกดออกเพิ่นก็ไหลเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เราก็เบิ่งมันก็เพิ่นก็เฮอความรู้ความอัน ความอันเพลิดเพลินว่างั้นเถอะปะ ก็ม่วนไปอีกแบบค่ะ อันนี้ก็ใส่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอ้ยจักหน่อยก็เอ้ยก็กินกาแฟแล้วลงคลิปแล้วเอ้ยก็น่ะไปอันซื้อของเอ้ยนำค่ะ เอาหนังสือไปไปส่งผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะไปส่งผู้เฒ่าเอาหนังสือพิมพ์ไปเฮอเพิ่น เมื่อวานนี้ก็ไปเฮอตอนอยากสิบ่ายๆแล้วล่ะค่ะ ย่างออกไปแล้ว ทีแรกว่าน่ะไปแต่เช้าเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่แล้วลืม อันเอาเสื้อกระเป๋าไว้แล้วลืมบ่เห็นวางนำโต๊ะซี้ค่ะวันนี้ก็เสื้อกระเป๋าแล้วเอ้ยก็เลยว่าเออต้มกาแฟแล้วไปส่งให้มันแล้วซะแล้วก็น่ะเข้าไปนำซุปเปอร์มาร์เก็ตจักหน่อยหนึ่งล่ะค่ะลางเทื่อก็น่ะเอาน้องชมพู่ไปลางเทื่อก็น่ะอันย่างไปเบิ่งซะก่อนค่ะ มื้อนี้ก็ คุยเรื่องแต่เนาะค่ะบ่มเรื่องอัน เรื่องทั่วๆไปเนาะค่ะเรื่องอันการอัน วิถีชีวิตทั่วๆไปเนาะ แบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ อัน ส่งส่งหลานน้อยพามาต้มกาแฟจากนั้นน่ะไปส่งหนังสือพิมพ์ เขาอันจ่ายกับข้าวน้อยหนึ่งค่ะ ก็เท่าหั้นล่ะค่ะแล้วก็เอยก็นำมาเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เอยตามประสาเอย กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อค่ะ กาแฟหมดถ้วยแล้วแล้วก็เอย Tutaphafan ก็สิมีบอกว่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาอัน มาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ มาทักทายมาเบิ่งกันแม่นบ่มาอัน สวัสดีค่ะสวัสดีครับเนาะค่ะเนาะ บ่เยอะก็บ่เป็นเตอค่ะอันนิดๆหน่อยๆก็ได้เห็นหน้ากันคุมื้อก็เอยก็ชื่นใจจ้ะ อะเอยก็สิบอกว่าเฮอทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะในหน้าที่การงานการทำงานเนาะค่ะเนาะการอยากเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ก็ ไปถึงถึงจุดที่ตัวเองต้องการเฮือต้องการยืนค่ะ เฮออัน ไปด้วยความมั่นคงเนาะค่ะเนาะถึงว่ามันสิอันกระตุกกระตักก็บ่เป็นเตอค่ะก็ถ้าเรามีความตั้งใจจริงก็ ถึงเส้นชัยเหมือนกันแม่นบ่ถ้ามีความตั้งใจจริงก็ไปฮอดเส้นชัยคือกันเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันช้าแด่เร็วแด่แต่ก็ฮอดตามที่ตัวเองต้องการ ในอันวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะอะวันนี้เอยก็สิบอกว่าอันขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ